ก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมากมายก็คือก็เขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ที่อยู่ลงในสมุดเงินฝากอะค่ะ แล้วก็จะมี จะมีสมุดเล่มนี้ค่ะ ให้กับเด็กพร้อมกับ ใบฝากเงิน เพื่อที่จะเขียนลงไปแล้วก็นำไปให้ที่เคาน์เตอร์ลงบัญชีอะค่ะ ค่ะ เราเราลองมา
เริ่มทำเลยไหม
เริ่มทำเลยดีไหมคะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวจะให้เด็กๆลงมือทำกันเลยนะคะพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
อ๋อพร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเรากลับหมุนเลยมา หันด้านนี้เลยค่ะ ค่ะและก็หลังจากที่น้องๆนะคะได้เขียนใบนำฝากแล้วเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยนับเงินนะคะเหรียญด้วยตัวของน้องเองเลยซึ่งอุปกรณ์ของเราอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะอุปกรณ์นับเงินตัวนี้เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหม ไม่เคยนะคะอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ยคะพี่ก้อย
กระดานนับเหรียญค่ะกระดานนับเหรียญเพราะ
เป็นกระดานนับเหรียญซึ่งปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้เป็นเครื่องแล้วค่ะ
อ๋อมีเครื่องแล้ว
คือถ้าเด็กนำถุงเงินมาปุ๊บอะเราก็จะใส่ลงไปในเครื่อง
อ๋อค่ะ
เครื่องก็จะนับลงมาไหลลงมาทันทีอัตโนมัติเร็วกว่า
อัตโนมัติเร็วเร็วรวดเร็วกว่านะคะ
ค่ะก็จะมีตัวเลขเครื่องเป็นคอมพิวเตอร์ออกมาเลยว่าน้องคนนี้นำเงินมาฝากเท่าไหร่อะค่ะ
อื
ค่ะ
มอ่าตอนนี้เด็กๆพร้อมที่จะนับเงินของตัวเองหรือยังคะ ไม่ได้ยินเลยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ข้างๆแล้วเรียบร้อยเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการนับเงินกันเลยคุณครูมดช่วยน้องๆด้วยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราให้เด็กๆเนี่ยเริ่มสำหรับการนับเงินแล้วหลังจากที่เขียนใบนำฝากแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวดูของต้นน้ำนิดนึงหนูเขียน ฝากเท่าไหร่คะหนูเขียนฝากเท่าไหร่ลูก
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหนูเขียนตัวเลขเป็นเจ็ดร้อยใช่ไหมคะแต่หนูเขียนเป็นตัวหนังสือเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ หอหีบสระอาไม้โทอ่านว่า ห้าร้อยอ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวเรามายึดในเรื่องของตัวเลขกันดีกว่าเจ็ดร้อยเราจะนับยังไงคะของหนูไปเหรียญสิบเหรียญสิบแถวหนึ่งมีกี่เหรียญคะ
แม่ใส่ให้
แถวหนึ่งมีกี่เหรียญคะ
หนึ่งแถวมีกี่เหรียญคะ
อ่ะนับเร็วหนึ่ง
หนึ่งร้อย
ดังๆค่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าสิบเหรียญสิบเหรียญเจ็ดร้อยต้องมีทั้งหมดกี่แถวคะอ่านับ
สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด
ครบไหมคะ
ครบ
อ่าครบเก่งมากๆอ่ะปรบมือให้กับน้องต้นน้ำหน่อยค่ะ เยี่ยมเลยเจ็ดร้อยได้นำฝากกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นกันดีกว่า นี่ของน้องเฟิร์สบ้างของน้องเฟิร์สเป็นเหรียญอะไรคะอันนี้หนูเป็นเหรียญอะไรลูก
เออขอเหรียญ
เหรียญอะไรครับ เหรียญอะไรครับ
เหรียญหนึ่ง
เหรียญหนึ่งบาทอของน้องเฟิร์สฝากเท่าไหร่คะเขียนนำฝากเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
ห้าสิบอ่าห้าสิบแล้วน้องเฟิร์สเรียงยังไงเอ่ย เรียงไว้ยังไงเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ๋อแถวละยี่สิบนะคะแถวแรกนี้ยี่สิบแล้วแล้วก็แถวที่สองอีก
หนึ่ง
ยี่สิบอ่าโอเคเป็นเท่าไหร่แล้วคะสี่สิบแล้วเป็นสี่สิบแล้วแล้วก็อันนี้อีกเท่าไหร่เอ่ย สิบบาทใช่ไหมอ่าไหนลองนับซิว่าสิบบาทชัวร์หรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบรวมกันแล้วเป็นห้าสิบบาทพอดีเก่งมากๆเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันบ้าง เอาละค่ะเดี๋ยวมาดูคู่ของน้องเอแคร์กันบ้างดีกว่าของน้องเอแคร์เป็นเหรียญอะไรคะ เหรียญห้า อ้าวน้องเอแคร์เด็กหญิงชาลิสาฝากเงินเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอ่างั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามานับดูว่าน้องเอแคร์เนี่ยนับไว้ถูกหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามานับของหนูเป็นเหรียญห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องนับที่ ห้า นับด้วยค่ะ
สี่
อืม
สิบห้า
ยี่สิบ
ยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า ค่ะแล้วก็ห้าสิบอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละแถวจะมีเงินทั้งหมดห้าสิบบาทอ่างั้นเดี๋ยวเรามานับกัน อันนี้ห้าสิบบาทแล้วหนึ่งแถวค่ะแถวที่สองก็เป็น หนึ่งร้อยแถวนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ ห้าสิบอ่าอันนี้เป็น
เปิดพี่เปิดวาลงไป
สองร้อยและก็อันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบอ้าว อย่างนี้ก็เงินเกินนะสิ เอ๊ะแล้วหนูเขียนไปเท่าไหร่คะเขียนไปเท่าไหร่ในนั้นอะ หนึ่งร้อยแต่หนูนับเท่าไหร่คะ สองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบแล้วมันเกินมายังไงอะลูก สรุปแล้วแล้วหนูจะฝากหนึ่งร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเอาไงดีติ๊กตอกติ๊กตอกคิดสิเราจะฝากเท่าไหร่ดีถามคุณแม่สิ ว่าเราจะฝากเท่าไหร่คะ หนึ่งพันเอา เพิ่มเงินไปเรื่อยอ๋อหนึ่งร้อยอ่ะเพราะฉะนั้นต้องเอาเหรียญออกถูกต้องไหมคะถูกต้องปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องเอแคร์ด้วยเย่เก่งมากๆเอาล่ะตอนนี้นับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เก่งเลยทีเดียวเนาะพี่ก้อยนะคะสำหรับการนับในเรื่องของเงินฝากนะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะว่ากระปุกออมสินเขามีรูปแบบไหนกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปลุกเลย ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยดูในเรื่องของกระปุกออมสินทองคำอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ก้อยแนะนำสักนิดนึงค่ะ
โอ
ค่ะ
้
พี่ก้อยคิดว่าเด็กๆทุกคนคงจะมีกระปุกออมสินกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ไหนใครมีแล้วอยู่บ้าง
มีไหมคะ มีไหมลูก
ยกมือค่ะอ๋อมีแล
แล้วแบ้บด้านนี้
ว
แค่ไม่มี
มีไหมเคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมลูก
มีแบบนี้ไหมคะไม่มีแบบนี
ค่ะแล้วนั้น้พี่ก้อยจะบอกนะคะคืออันนี้เป็นกระปุกออมสินทองคำนะคะเฉลิมพระเกียรติครบรอบของราชนะคะ
อืม ค่ะ
หกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ในหลวงของเรานั่นเอง
ค่ะในหลวงของเราเป็นกระปุกทองคำแท้นะคะแต่ด้านนี้คือเราจำลองมาทองคำแท้นี่เราได้ถวายท่านเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อถวายในหลวงแล้วเรียบร้อยนะคะสวยไหมคะเด็กๆสวยไหมคะเป็นสีทองเลย
ค่ะตอนแรกค่ะ ค่ะ นั้นนั้นเราไปด้านนู้นกันไหมคะเรามีหลากหลายเลยค่ะกระปุก
อ่า และก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของกระปุกออมสินแล้วค่ะเรียกได้ว่ามีเยอะมากๆเลยที่สำคัญนะคะสำหรับกระปุกออมสินนี้นะคะเขาจะประยุกต์มาในแต่ละสมัยนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้พี่ก้อยแนะนำสักนิดหนึ่งว่าเขามีรูปแบบของการออกแบบเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอย่างสมัยสมัยยุคแรกอะค่ะจะใช้เป็นแบบสังกะสีนะคะแล้วถัดมาอาจจะเป็นพลาสติกแล้วก็เซรามิก
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปตามตามยุคตามสมัยอะค่ะ
อีแด
อืม
รุ่นรุ่นแรกกระปุกรุ่นแรกของเรานี่จะเอ่อ เลียนแบบมาจากกรมไปรษณีย์นะคะจะเป็นอยู่ทางด้านนู้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็จะเป็นรูปแบบเอ่อเหมือนตู้ไปรษณีย์
ตู้ไปรษณีย์ค่ะ
สีแดงสดใสเลย
ค่ะใช่ค่ะถัดมา
ค่ะ แล้วก็
ถัดมาก็จะเป็นกระปุก ออมสินยุคต่างๆ
ผู้ว่า
ค่ะ
ในทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ไม่ใช่เหรอ
อืม
นะคะซึ่งเราได้ เตรียมเรียง
นำเรียงไว้แล้วเรียบร้อย
มาตาให้ให้ให้ชมริบล้อม
นะคะแล้วถ้าเป็นเซรามิกรูปแบบของเซรามิกล่ะคะก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆอืม
รูปสัตว์ต่างๆอะค่ะแล้วก็จะมีพวกเป็นรูปช้างก็จะอยู่ทาง
อืม
ไม่ดู
ด้าน
ทางด้านนู้น
สิ
ด้านนู้น
นะคะ แต่ต้องถามคุณครูนิดนึงค่ะว่าปกติเนี่ยน้องๆอยู่ที่โรงเรียนได้มีกระปุกออมสินอยู่ที่โรงเรียนไหมคะ
ปกติไม่มีค่ะ เพราะน้องเองเนี่ยนะคะเป็นชั้นประถมวัยอนุบาลสองอยู่ แต่เดี๋ยววันนี้คงต้องมีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเด็กๆชอบใช่ค่ะ
ชื่นชอบ
แล้วก็สนใจเป็นการฝึกให้เด็กๆมีความรับผิดชอบด้วยค่ะ
อ๋อต่อจากนี้เด็กๆจะมีกระปุกออมสินอยู่ที่โรงเรียนด้วยมีที่บ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆเลือกก่อนเลยอ่าตู้นี้ก่อนเลยตู้นี้ตู้นี้อ่าเลือกก่อนเลยค่ะอยากได้แบบไหนเอ่ย อืมเลือกไว้เป็นแบบอย่างนะคะเพราะว่าในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งภารกิจกันนะคะนั่นคือออกแบบกระปุกออมสินในจินตนาการของตัวเองค่ะ เอาละค่ะส่วนตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ในช่วงเวลาที่น้องๆจะต้องปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะนั่นคือจะต้องออกแบบกระปุกออมสินในจินตนาการของหนูนั่นเองตอนนี้ค่ะอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วแต่เดี๋ยวถามน้องๆกันก่อนดีกว่าว่าพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
แหมเสียงใสแจ๋วเลยนะคะพร้อมแล้วค่ะซึ่งนะคะในช่วงปฏิบัติภารกิจนี้ค่ะให้เวลาทั้งหมดสิบห้านาที หลังจากนั้นนะคะทั้งพี่ก้อยค่ะแล้วก็รวมไปถึงคุณครูมดนะคะก็จะมาให้คะแนนแล้วก็คอมเมนต์ดูว่าน้องๆเนี่ยทำออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อม
พร้อมแล้วค่ะพี่ออนจับเวลาสิบห้านาทีลงมือเลยค่ะเริ่มเลย เย้ ตอนนี้นะคะน้องๆเนี่ยสามารถประดิษฐ์ค่ะกระปุกออมสินในจินตนาการของหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้องๆกันก่อนดีกว่า ออกมาเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เริ่มจากในด้านนี้เลยค่ะ น้องเอแคร์ เป็นไงบ้างคะอันนี้หนูทำเป็นรูปอะไรคะลูก รูปอะไรนะ รูปช้าง อ๋อทำไมถึงเป็นรูปช้างอะคะ ทำไมของน้องเอแคร์ต้องเป็นรูปช้างเอ่ยชอบช้างเหรอคะ ชอบไหม อืม แต่ว่าออกมาเป็นรูปช้างหูกางเลยทีเดียวนี่ งั้นเดี๋ยวให้พี่ก้อย
ของหนู
ดูฝีมือน้องๆ แล้วก็บอกนิดนึงค่ะว่าน้องเอแคร์ออกมาจินตนาการเป็นไงบ้างคะ
ก็ดูแล้วก็ตามวิวัฒนาหรือความคิดของเขาอะค่ะ
แล้วนี่
ค่ะ
นะคะว่าเขาอยากจะออกแบบเป็นรูปแบบไหน
ลูก ลิงกบ
พอคิดขึ้นมาแล้วก็ได้แต่รูปนี้ใช่ไหมลูกช้างใช่ไหมคะเปิดได้ด้วยหยอดหยอดตังตรงไหนคะลูก
อุ้ย เปิดได้ด้วย เปิดได้ด้วย หยอดด้านไหนหยอดด้านบนอ๋อค่ะ
อ๋อหยอดด้านบนค่ะ สวยค่ะสวย
สวยนะคะอ่ะมาถึงคุณครูมดบ้างค่ะ
ค่ะก็ไอเดียของน้องมี ความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะมีช้างมีหมวกมีการตกแต่งแล้วก็ คิดออกแบบได้ที่หยอดเหรียญได้แตกต่างค่ะ
อืมก็แสดงว่าฝีมือดีเลยทีเดียวนะคะ งั้นก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเอแคร์หน่อย
ปรบมือเลย่
เย ผ่านไปแล้วกระปุกออมสินรูปช้าง
ไม่เห็นค่ะเรียน
เดี๋ยวเราไปดูหนุ่มน้อยของเราคนเดียวในนี้บ้าง
ใส่ไม่ มีแมงปะ
น้องเฟิร์สครับ รูปอะไรคะลูก รูปอะไรครับ ยีราฟอ๋อ พี่ออนจำได้ เพราะว่าน้องเฟิร์สอะดูกระปุกออมสินแล้วก็บอกว่าอยากได้รูปยีราฟ อันนี้ก็เลยประดิษฐ์ออกมาเองเลย หยอดเหรียญตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
ไหนไหนลองลองโชว์โชว์โชว์หยอดเหรียญสิ โอ้โห หยอดเหรียญห้าได้ด้วยเยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ก้อยชมน้องนิดนึงค่ะ
ก็สวยอะค่ะเป็นความคิดของเขาก็แปลกแล้วก็รูปลักษณ์ของเขาอย่าง
ค่ะ ดูแข็งแรงด้วยเนาะ
จริงค่ะใช่มีต้นมี ตัวอะไรคะ นี่ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรครับ
ยีราฟอืมให้เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือกระปุกยีราฟค่ะ
ยีราฟอ๋อ อืม
อ่า
แล้วก็คุณครูมดล่ะคะ
คนนี้จะแตกต่างจากคนอื่นชัดเจนเลยนะคะศิลปะวาดรูปสวยงามระบายสีสวยมากค่ะ
ค่ะ
ชื่นชมเก่งมากค่ะ
อ่าเก่งมากอ่ะปรบมือน้องเฟิร์สหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยหนุ่มน้อยของเรา เหลือสาวน้อยอีกหนึ่งคนค่ะทางด้านนี้ นี่ น้องต้นน้ำนี่เป็นรูปอะไรคะ
รูปหัวใจ
รูปอะไรนะ
รูปหัวใจ
รูปหัวใจ อ๋อ รูปหัวใจเหรอคะ อันไหนเอ่ยที่เป็นหัวใจ ไหนคะชี้อ๋อ เป็นรูปหัวใจทางด้านนี้เอง แล้วหยอดเหรียญตรงไหนคะ ตรงนี้ โอ้ ช่องเบอเริ่มเลยเนาะทำไมถึงเป็นรูปหัวใจล่ะคะ น้องต้นน้ำ ทำไมคะ หนูชอบรูปหัวใจเหรอ หรือว่าชอบสีแดง
ก็หัวใจ
ชอบหัวใจ อ่า เพราะฉะนั้นพี่ก้อยต้องมีความคิดเห็นสักนิดนึงแล้วค่ะ
ค่ะอันนี้ก็